สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆอาจารย์ทุกท่านครับ และท่านที่ชื่นชอบและศรัทธา หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วันนี้จะมาชม ปิดตาจัมโบ้นะครับ ปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นนี้เรียกว่าปิดตาจัมโบ้รวยทรัพย์นะครับผม จัดสร้างปี 2539 แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ จัดสร้างประมาณนะครับผม 5,000 องค์นะครับผมไม่เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับลูกศิษย์ท่านที่มีหลายๆแสนคนนะครับ นะฮะ รุ่นนี้ เป็นเนื้อผงพุทธคุณเนื้อผงพุทธคุณ ผสมว่านเกสรนะครับผมนะฮะ เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมว่านเกสรนะครับ เป็นปิดตาแช่น้ำมนต์นะครับ รุ่นนี้เก๊ฝีมือนะครับเพื่อนๆนะฮะ เก๊ฝีมือมากนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนต้องดูเนื้อนะครับดูเนื้อ ดูความเก่านะครับ รุ่นนี้เห็นขายในกลุ่มนะครับ ตีเก๊เป็นแท้นะครับผม นะฮะ แท้ๆต้องเป็นผิวพรรณแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม ครับ ปิดตาจัมโบ้นะฮะขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆ เทียบกับเหรียญบาทดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ขนาดใหญ่นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้ แช่น้ำมนต์ รุ่นแรกของหลวงพ่อรวยนะครับผม ครับ รุ่นนี้หลวงพ่อเมตตานะเมตตา กดพิมพ์เองนะครับนะฮะ ปัจจุบันก็หาของแท้ยากมากนะครับ ครับ เจอแต่ของ เรียนแบบนะครับ แต่แท้ต้องผิวพรรณแบบนี้นะเพื่อนๆนะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมเกสร หรือว่านนะครับผสมเนื้อว่านนะฮะนี่ครับ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม ครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆจดจำเนื้อไว้ให้ดีนะครับ ต้องโซนนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆโซนนี้เท่านั้นนะครับ ออกขาวๆอมเหลืองหน่อยๆนะครับเพื่อน กดได้คมชัดลึกมากนะครับนะดูธรรมชาติผิวพรรณนะครับ นี่อันนี้จะเป็นปิดตาแช่น้ำมนต์นะครับนะ เอาองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับผม นะฮะ นิ้วองค์พระก็จะ ติดครบนะครับนะติดครบทุกนิ้วเลยนะครับ ติดครบทุกนิ้วนะครับ นิ้วพระปิดตานะครับผม องค์ต้องล่ำๆลึกคมลึกๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับองค์ล่ำๆแบบนี้นะฮะ อบอวบแบบนี้นะครับนะฮะองค์อบอวบแบบนี้นะครับเพื่อน นะฮะ เนื้อต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ของเลียนแบบเยอะมากเลยครับผม ถ้าท่านไม่ชำนาญนะครับอาจจะโดนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ของเลียนแบบ ฝีมือ ใกล้เคียงมากนะครับ ครับผม นะครับเพื่อนๆมาดูเนื้อนะครับเนื้อผงพุทธคุณ ผสมเกสรนะครับ เนื้อต้องเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ รอยซับ รอยซับ นะฮะ รอยซับนะครับ ต้องคมๆแบบนี้นะครับเพื่อน นะครับผม ก็ยันนะครับหลังก็เป็นยันนะฮะ นะครับผม เพื่อนๆนะฮะสังเกตนะครับ ปั๊มนะครับเพื่อนปั๊มกดมือ ใช้เครื่องกดมือนะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะ ขอบข้างก็จะมี ปริ้นนะครับขอบข้างก็จะมีปริ้นนะครับผม เกิดจากการกดนะครับผมนี่ฮะ ขอบข้าง นะครับ จะมีเนื้อปริ้นออกมานะครับ ครับอย่างเงี้ยธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะมีกดโค้ดนะครับ กดโค้ดใบโพนะครับ ลึกๆแบบนี้นะครับ โค้ดใบโพนะครับ รุ่นนี้ ของแท้ไม่ค่อยเจอนะครับเจอแต่ของ เลียนแบบนะครับ ฮะ ใกล้เคียงมากนะครับของเลียนแบบฮะ แท้ต้องดูมวลสารแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลวงพ่อเมตตากดพิมพ์เองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับพุทธคุณนี่ เข้มขลังนะครับ อธิษฐานได้เลยครับผม อธิษฐานเอาได้เลยครับ ครับ ศักดิ์ศรี รุ่นแรกนะครับผม ปิดตาจัมโบ้ ครับผม นะฮะ เพื่อนๆสนใจก็ ทักมาหลังไมค์ได้นะครับ ขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์ สงวนราคานะครับเผื่อ เพื่อนๆพี่ๆ บางท่านนำไปออกต่อนะครับ นำไปออกต่อได้นะครับนะ ขอ เป็นหลังไมค์ทักมาได้นะครับนะฮะ วันนี้บอกเลยครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับเพื่อนๆ ครับรุ่นนี้ครับผม เพราะของแท้ๆนี่ผมไม่ค่อยได้เจอเลยครับผม ตอนนี้เดินตามหน้าวัดก็ไม่มีแล้วนะครับรุ่นนี้ครับไม่มีเลยครับผม เพื่อนๆไปเดินดูได้นะครับหน้าวัดไม่มีให้เห็นเลยครับผม ครับหายากมากครับรุ่นนี้ครับ ครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับคลิป เป็นคนแรกๆเลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ